ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับ ก็ที่ ซอยชัยพฤกษ์2นะครับ พัทยานะครับ ก็อยู่ที่แยกหนองหินนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอัปเดตหน้างานนะครับ วันที่ 11 เดือน 10 68 นะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะครับของทีมงานช่างหนุ่มพัทยานะครับ ในการ ก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับ ต่อจาก แนวเก่านะครับ ตอนนี้นะครับ ครับก็เป็นกำแพงนะครับ ตัวนี้ก็สูงนะครับ ตามสเต็ปนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 80 เซนนะครับ 1 เมตร จนถึง2เมตร70นะครับ ความสูงนะครับ ความหนาของกำแพงก็อยู่ที่ 30 เซนนะครับ ก็เป็นงานก่อ ฝานขอบหินนะครับ ตอนนี้นะครับ โชว์ขอบหินนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้านะครับของกำแพงหิน รั้วหินนะครับ ตัวนี้นะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆครับว่าลองนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับเผื่อท่านใดที่ นะครับ อยากจะได้ช่างฝีมือดีๆนะครับ ก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ ครับแถบนี้ก็จะมีเสานะครับ คู่หน้านะครับ2ต้นนะครับ ก็เป็นเสาหน้า50สูงที่2เมตรนะครับ ครับรูปแบบงานของเราก็จะทำตามแบบที่เจ้าของนะครับ เป็นคนออกแบบให้ทั้งหมดนะครับ ครับด้านในก็จะมีการปรับดินนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นก่อนปีใหม่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามจองคิวนะครับ ของโปรโมชั่น ว่ามีรูปแบบไหนบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ